ชมการแข่งขันฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 2 ฤดูกาล 2015 โซนภาคใต้ คู่ที่ 89 ณ สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส มอบผ้าพันคอให้กับท่านประธานด้วยนะครับ
ทอง หมายเลข 30 วิชยะแก่นทอง หมายเลข 33
หมายเลข 13 พิทักษ์อับดุลราฮาตีมุง หมายเลข 23 มะอาแว ผู้ประเมินผู้ตัดสินสักริยา หล่ำแช่อิ่ม และ เริ่มการแข่งขันในช่วงเวลาแรกครับ ลุ้นกันใหม่ใน 45 นาทีหลังนะฮะในช่วง น้องๆอย่าเพิ่งลงไปนะฮะห้ามลงไปในสนามนะครับ